พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการลุ้นการ์ดใบใหญ่นะครับลุ้นการ์ดหายากกันในขนมโอเดนย่าครบรอบ 30 ปีนะครับกับการ์ด Dragon Ball Z นะครับซึ่งวันนี้เรามีอยู่ด้วยกัน 2 กล่องด้วยกันนะครับซึ่งเป็นล็อตเดียวกันนะครับคือล็อตของวันที่ 5 นะครับ5 เดือน 6 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า 2 กล่องนี้เราจะได้การ์ดหายากหรือเปล่า ไปลุ้นเลยครับ ได้การ์ดมาแล้วนะครับ2กล่องนะครับมาลุ้นการ์ดกล่องแรกกันเลยครับ กล่องแรกนะครับลุ้นกันเลยครับว่าจะได้การ์ดทองหรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับเป็นการ์ดธรรมดานะครับลุ้นเลยครับ โอเคใบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะครับเราไปลุ้นกับใบที่2กันเลยครับ ใบที่2ครับจะได้การ์ดทองหรือเปล่านะครับลุ้นครับ การ์ดธรรมดานะครับการ์ดธรรมดาครับลุ้นเลย โอเคนะครับใบนี้ซ้ำแน่นอนครับใบนี้ซ้ำนะครับสรุปแล้วกล่องแรกนะครับเราได้ใบนี้ กับใบนี้ครับ ไปดูกล่องที่2ครับนี่เลยนะครับกล่องที่2ขอให้ได้แล้วกันนะครับกับการ์ดหายากนะครับ1 2 3นะครับ ธรรมดานะครับ1 2 3ลุกเปิดเลย นี่นะครับ อันนี้เคยได้มาแล้วนะครับไปดูใบที่2นะครับ จะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตัวธรรมดานะครับโอเคไม่เป็นไร1 2 3โอเคนะครับเพิ่งได้ไปนะครับโอเคสรุปแล้วกล่องที่2นะครับเราได้ใบนี้ กับใบนี้นะครับ ตามหากันต่อไปครับกับการ์ด ใบใหญ่ Dragon Ball Z นะครับ